และนี่คือช่วงตามใจเด็กสนับสนุนโดยขนมเยลลี่ตราเจเล่และช่วงนี้จะเป็นช่วงของมายากลซุปและผู้ช่วยฟิลิป
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ไม่ใช่ นี่คือพี่ฟิลิปนะครับนักมายากลฝีมือระดับโลกเลยฟิลิปเหมือนที่เราเคยสัญญากับน้องๆไว้แล้วว่าเราจะเฉลยกลใช่ไหมครับในวันนี้
ใช่ครับ
และกลที่จะเฉลยคืออะไรครับ
สำหรับคนวันนี้นะครับคุณหนูหนูก็คือ
หนูแมวแมวก็มีฮะแมว
ริบบิ้น ริบบิ้นมายา
มันก็ริบบิ้นธรรมดาเนี่ยนะฮะ
ฮะมันเป็นริบบิ้นธรรมดานะครับ
แล้วมันมายาไง
แต่ช่วงแรกนี้เราจะแสดงให้ท่านผู้ชมได้ชมก่อนนะครับ
ครับครับ
นักแสดงจะถือริบบิ้นอยู่หนึ่งเส้นนะฮะ
อืมครับผม
อืมพี่ซุปมีกรรไกรไหมฮะกรรไกรนะครับ
โอ้ผมเตรียมมาฮะกรรไกรเตรียมมา
เราจะต้องใช้กรรไกรนะฮะกรรไกรหนึ่งอันนะฮะ
ครับ ตัดเลยนะฮะ
ฮะกรรไกรหนึ่งอันไม่ใช่ <laughs> ตัดนี่ฮะอ้าว ผมยังไม่สั่งให้ตัดเลย
อ้าวผมนึกว่าให้ตัด
เอาไว้ก่อน
เอาเอาไว้แล้วทำไงฮะ อ้าวเอาใหม่แล้วกันจะเทคไหมฮะ
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ทำได้นะฮะ
มิสเตอร์ฟิลิปทำได้นะฮะ
โอ้
คุณมาดูการตัดต่อริบบิ้น ขอขอกาวหน่อยฮะกาว
มีกาวไหมฮะ คุณเป็นนักมายากลคุณใช้กาวเหรอฮะ
น้ำลายไงฮะน้ำลายฮะแตะแตะไปฮะ อ่าฮะแตะแตะแตะอ่าฮะเรียบร้อยนะฮะ
แป๊บ ปั๊บปั๊บ ทำได้จริงเหรอฮะ
ฮะพี่ซุปถือไว้ฮะ
ถือไว้นะฮะ
ใส่ลงไปในหมวกมายา ถือปลายไปก่อนฮะ
ไปฮะ
ปลายถือไว้เฉยๆนะฮะ ที่ถือไว้อย่างนี้ การการเปลี่ยน
อ๋อ
โดยเวทมนต์ของมายากล
วันนี้มีคนอยู่สามคนนะคุณฟิลิป
จะบ้าเหรอ ค่อยๆดึงขึ้นมา ค่อยๆดึงขึ้นมา
เฮ้ย
ริบบิ้นจะต้องติดกัน
เฮ้ย
ดึงขึ้นมา
เฮ้ย
ดึงขึ้นมา
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย ขี้โกง ยาวกว่าเดิมอ่ะ ทำได้ไงฮะ
ช่วงนี้ท่านผู้ชมคงอยากจะรู้เคล็ดลับแล้วนะครับว่า
อยากจะรู้ฮะ
เราทำได้อย่างไร แต่การแสดงชุดนี้ก็ง่ายมากเลยนะครับ
ทำยังไงครับ
อุปกรณ์ก็ถูกถูกนะฮะ
นี่ใช้
มีเพียงริบบิ้นนะฮะ
ริบบิ้น
ริบบิ้นนะครับอ่า
หลักทำยังไงฮะหลัก
นะครับเตรียมริบบิ้นมาเลยนะฮะนี่นะฮะ
ริบบิ้นไว้นะครับ
อ่าพี่ซุปดึงริบบิ้นมานะครับพอประมาณนะครับแล้วก็ตัดเลยครับ
ยาวๆ ตัดไหมฮะ ตัดนะครับ
ตัดเลยครับ
จบ
จุ๊บนะอันแรก อันที่สอง สักสิบนิ้วนะฮะตัดเลยนะฮะตรงนี้เลยครับ
สิบนิ้ว ตัดนะฮะ
ครับ
จึ๊บ
เรียบร้อยนะนี่คืออุปกรณ์นะฮะแค่นี้เองครับอุปกรณ์
อ๋อนี่ใช้สองเส้น
ครับใช้สองเส้นนะฮะ
ใช้สองเส้น
อุปกรณ์นะฮะ
แล้วยังไงต่อครับ
เสร็จแล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็คือสกอตเทป
อืม
นะฮะพี่ซุปตัดนิดนึงนะครับ
โชะ
อ่า นะฮะ
ฮะตัดแล้วครับ
เราได้อุปกรณ์สามอย่างแล้วนะครับทีนี้ก็แสดงได้เลยนะฮะ
แสดงไงฮะ
ช่วงแรก เราก็ม้วนให้เป็นกลมๆก่อน
อืม ที่บ้านห่อของขวัญบ่อยไหมฮะ
ส่วนมากก็ขโมยมานะฮะ
<laughs> ขโมยมา
แปะสกอตเทปนะครับอย่างนี้นะฮะแปะสกอตเทป
อ๋อ
แปะ เราก็จะได้กลมๆหนึ่งหนึ่งวงนะฮะ
ครับผม
เอาพี่ชุบถือไว้ครับ
ถือชุบหรือซุปฮะซุปฮะ
เอาเอาพี่ซุปเหรอฮะ
ซุปฮะ
ผมนึกว่าพี่ชุบนะฮะ แล้วแล้วก็เอาเส้นนี้ร้อยมันเข้าไปครับ
ร้อยเข้าไปนะฮะ
อ่าร้อยเข้าไปนี่คือขั้นตอนของการเตรียมการแสดง
อันนี้ที่ผมเคยสอนฟิลิปเมื่อตอนเด็กๆอ๋อฟิลิปเอามาใช้ตอนโตดีฮะดีดี
ฮ่าฮ่าฮ่า ครับ ยังจำได้นะฮะ
จำจำไม่ได้
นะครับ แล้วเราก็จับ ช่วงรอยต่อไว้ลักษณะนี้นะครับ
อ๋อ
นี่นะฮะ ถ้าเราถือแบบนี้นะครับผู้ชมจะคิดว่าเป็นริบบิ้นเส้นเดียวกัน
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับเพราะเราปิดตรงรอยต่อเอาไว้
อืม
นะนี่คือเคล็ดลับคุณหนูอย่าสวัสดีค่ะแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องกำไว้
อันนี้ต้องกำไว้นะคะ
ต้องกำไว้แน่น
นะฮะ เสร็จแล้วก็พอเรากำไว้อย่างนี้นะครับ ก็เริ่มการแสดงเลยนะฮะมาวันนี้จะแสดงมายากลนะครับหยิบตะไคร้ขึ้นมานะฮะแล้วเราก็ตัดเลยนะฮะอ่าตัด
ๆฟบ ชัวแล้วเป็นยังไงฮะผล
อ่า ขาดสองเส้นเลยนะฮะ
โอ้
ท่านผู้ชมก็โอ้งงเอ๊ะขาดสองเส้นทำได้อย่างไร
ก็ตัดกรรไกรมันก็ต้องขาดอย่างเงี้ย
ฮะขาดปั๊บเราก็จะต่อ จับปลายอีกด้านหนึ่งนะครับ
ที่ผมจับไว้เมื่อสักครู่นี้
อ่านะแล้วก็ใส่แบบนี้
ใส่ลงไป
อาจจะใส่ภาชนะอะไรก็ได้นะครับที่บ้าน ใส่ลงไปนะครับนะฮะด้านหนึ่งเราก็ยังโชว์อยู่นะครับ
เราก็ค่อยดึงขึ้นมา
แล้วคุณหนูก็ เสกเสกก่อนเสกก่อนอ่า
เอาเสกก่อนขอโทษฮะ ขอโทษ
เสกบุ้มบุ้มบุ้มอ่าแล้วก็ดึง
คาถานี่จะต้องไปเรียนที่ไหนไหมฮะ
คาถานี่มั่วไปเลยนะฮะคุณหนูนะฮะ
อาจจะปะจะปะปะบูมแล้วก็ดึงใช่ไหมฮะดึงฟับฟับฟับโอ้
บุ้มบุ้มบุ้มอ่า แล้วก็ดึงขึ้นมานะฮะ อ่า ครับ
แล้วถ้าเกิดดึงผิดแล้วฮะไปดึงไอ้พวกนี้
อันนี้นะครับเวลาดึงนี่ระวังหน่อยนะฮะ
อืม
มันจะมีผู้ติดตามมาด้วยนะฮะ
<laughs> ถึงต้องบอกให้ค่อยดึงช้าๆใช่ไหมฮะ
เพราะฉะนั้น เวลาคุณหนูดึงนะฮะต้องสังเกตหน่อยอาจจะมีการสั่นสารเพื่อให้วงแหวนร่วงลงไปนะครับนะฮะ
อืมเอาแล้วถ้าเกิด
นั้นจะขึ้นมาแล้วก็ยุ่งเลยนะฮะ
เวลาเล่นนี่แสดงว่าต้องอยู่ระยะไกลใช่ไหมฮะถ้าเกิดมายืน
ใกล้ๆเลยนะครับใกล้ๆอย่างนี้นะฮะ
เอายืนมองอย่างนี้ก็เห็นนี่ฮะ
เราไม่ให้มามองบนวันนี้นะฮะเราให้เขาให้เขานั่งดูนะฮะ
อ๋อ มีอีกอย่างหนึ่งกลเนี่ยน้องๆสงสัยกันมากเวลาเราเล่นกลเนี่ยอุตส่าห์ซื้อกลมาแพงๆเนี่ยเวลาเราดูเนี่ยโชว์ไพ่ปุ๊บเพื่อนเลยขอดูหน่อยหยิบมันดูว้ายมันพับสองด้านอะไรเงี้ยมีหลักไหมฮะ
เออ คืออันนี้
กันให้เขาเข้ามาใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มีหลักนะฮะ
คือไงฮะ
คือถ้าเขายุ่งมากก็ไม่ต้องแสดงเลยนะฮะ อันนี้แค่นี้เองครับ
โอ้เป็นหลักของมือระดับโลกเลยนะฮะ
ครับฮะ และที่สำคัญนะครับเมื่อรู้เคล็ดลับแล้ว ยังแสดงไม่ได้นะครับคุณหนูต้อง
ฝึกฝน
ฝึกฝนก่อนนะครับแล้วจึงไปแสดงให้เพื่อนๆนะครับ
อืมใช่ ฟิลิปนี่เล่นกลหลอกสาวๆมาเยอะไหมครับ
แน่แน่
มีไหมครับแบบหลอกเล่นอะไรเงี้ย
ก็แสดงทั่วๆไปนะครับ
ครับผม
ฮะทั่วๆไป
กลนี่คือการหลอกลวง
คนนี้ไม่ไม่ใช่การหลอกลวงแต่เป็นการทำสิ่งที่ไม่เป็นจริงให้เป็นจริงขึ้นมาได้นะฮะ
อืมก็คือการปลดมดเท็จ
อ่าเป็นเทคนิคทางด้านมายากลนะฮะ
ศีลข้อสอง ที่บอกว่าห้ามโกหก
พอแล้ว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 
<laughs> ขอบคุณมากครับคุณฟิลิปครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ คืออิจฉาเขาอะฮะเห็นเขาเล่นได้เราเล่นไม่ได้เห็นมีดอกไม้อะไรด้วยดอกไม้นี่เอามาให้วันนี้
ไม่ได้เอามาแล้วฮะหมดแล้วฮะ
ไม่ได้เอาดอกไม้มามันปรึกปรึกขึ้นมานี่
อ๋ออ๋อดอกไม้นี้อยู่ฮะ
เออยังอยู่เออทำได้ไงฮะอันนี้
นี่
อ๊บว้าว อ๋อคือมีเชือกอยู่
คุณพูดทำไมล่ะ
ขอโทษ เดี๋ยวคุณดูกลต่อ เดี๋ยวดูกลผมนะ
อ้าวคุณอะไร
คุณดูนะ ปุ๊บปุ๊บ โห
รายการซุปเปอร์จิ๋วขอขอบคุณ สวนน้ำพาราไดซ์ โคโกโร่ แชมพูเด็กน่ารัก ชุดพิธีกรจากมารุอิ ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง สยามสแควร์ซอยสอง ขนมเยลลี่ตราเจเล่
และเดี๋ยววันเสาร์หน้าพบกับรายการซุปเปอร์จิ๋ว สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งทางช่อง เก้า อสมทครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สอง ขนมเยลลี่ตราเจเล่
เจอแล้ววันนี้ผมมีของขวัญให้คุณ
อะไรฮะมีของขวัญด้วยเหรอฮะ
นานๆเจอให้ดอกไม้สักดอกหนึ่งนะฮะ
โอ้ยขอบคุณมากครับ
มากับพี่ซุปนานๆเจอ จากฟิลิปนะฮะ
เออ ขอบขอบคุณฮะมันมีอะไรน่ากลัวป่ะฮะเฮ้ย
ครับ ทำไมดอกไม้ผมเหี่ยวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้ฮะเอาเป็นว่าสัปดาห์หน้าฟิลิปจะต้องมาเฉลยกลนะครับว่าเคล็ดลับของกลบางอย่างมีอะไรบ้าง
ได้ครับแน่นอนครับ
ได้นะครับ สำหรับวันนี้พี่ซุปแล้วก็พี่ฟิลิปจะต้องลาน้องๆไปก่อนสัปดาห์หน้ามาคอยชมกันว่ากลที่พี่ฟิลิปจะเฉลยนั้นคือกลอะไรใช่กลเลือกตั้งหรือเปล่าและทำไมพี่ฟิลิปถึงหล่อขนาดนี้พี่ฟิลิปมีแฟนกี่คนสัปดาห์หน้าชมกันได้ในช่วงตามใจเด็กครับสวัสดีครับ